เรามาดูไพ่กันนะคะว่าตอนนี้จริงๆคนที่คุณนึกอยู่ในใจเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นคนรู้ใจเป็นคนแอบรัก หรือเป็นคน ไหนในสายตาหรือในใจของเขานะคะ ไปดูกัน เป็นคนในครอบครัวนะคะ หรือเป็นคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวด้วยนะคะ อยากจะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาเนี่ยเป็นของคุณนะคะ หรือให้คุณมีส่วนช่วยเขาทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมีส่วนได้ส่วนเสียในทรัพย์สินของเขา การเข้าร่วมกับครอบครัวของเขา การแต่งงานด้วยกัน การมีบ้านมีรถมีที่ดินมีอนาคตร่วมกันนะคะ คือไม่ใช่แค่เป็นแค่คนรักอะเป็นแบบอารมณ์แบบคนในครอบครัว หรือว่าเป็นคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นกับไพ่10เหรียญนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีแผนที่จะแต่งงานกันในเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ เป็นหน้าไพ่ที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ ถ้าคุณอยู่กับคนคนนี้รับรองได้เลยว่าคุณเนี่ยจะไม่ลำบากเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะให้เกียรติคุณมากๆนะคะ แล้วเขาก็จะมอบความรักทั้งหมดที่เขามีให้กับคุณ คุณเป็นคนที่มีค่ากับเขามากๆ เป็นหน้าไพ่ที่ดีแล้วก็หวานมากๆ ใจฟูสุดๆนะคะ เหมือนชีวิตแม่หมอตอนนี้เลยนะคะ <laughs> โอเค ขอให้ทุกคนพบเจอความรักที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้คนรักของคุณรักคุณมากๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ แล้วก็คุณคิดว่าเขารักคุณไหมอยากจะแต่งงานกับคุณหรือเปล่าแบบในไพ่ไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ